เข้าเรื่องดีกว่าเรื่องที่พี่หมอไปที่กาตาร์มา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ โอ้แฟนบอลชาวไทยนี่นัดแรกนี่เฮเลย
ใช่ครับใช่
ชนะอิรักนะฮะอิรักทีมเต็งเลยแล้วจริงๆเขาเต็งจนกระทั่งได้ไปปารีส
ครับ เอาครับ
ได้ตั๋วไปสุดท้ายแต่แพ้ทีมชาติไทยเรานัดแรกครับ
ครับ ครับ
2-0ไปดูว่างั้น
ไม่ได้ดูครับเพราะว่าพอดีก็
อืม
ไม่ได้รับผิดชอบคือไปครั้งนี้นะฮะต้องเรียนให้ท่านผู้ชม
ไม่ใช่หมอทีมชาติไทยนะ
นะหนึ่งไม่ใช่หมอทีมชาติไทยอันที่สอง
อ่า อืม
เป็นหมอที่ AFC มอบหมายนะครับ
ครับครับ
ถ้าเรียกว่าเป็น AFC Medical Officer
อืม
ก็จะต้องไปทำหน้าที่ สี่สนาม
ครับ
นะฮะก็จะมีหมอจาก AFC 4 คน
อืม
นะผมก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่า Chief Medical Officer นะครับเพราะนั้นเนี่ย
อ่า
ในวันที่ไทยแข่งผมก็อยู่อีกสนามหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสดูหรือนั่นเลยนะครับแต่ว่า
อืม
ก็มีโอกาสที่จะ ส่งเสียงไปยังโค้ช
ครับ
นะฮะโค้ชละนะครับนะฮะ
อืม
แล้วก็นักฟุตบอล ต่างๆเนี่ย
ได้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 คุยไหมได้คุยนิดนึง
ก็มีโอกาสคุยแล้วก็มีโอกาสไปแวะไปเยี่ยมที่โรงแรม
อืมอืม อ๋อครับครับ
ที่น้องๆอยู่นะครับก็
อืม
ไปช่วงที่น้องๆเขากำลังรับประทานอาหาร นะฮะแต่ว่า โดยเฉพาะยิ่งวันที่หลังจากชนะนะครับ
อืมอืม
นะฮะ ก็ผมคิดว่า ในเรื่องของ U23 เนี่ยนะครับ ก็เป็น ตัวอย่างของทัวร์นาเมนต์
อืม
ที่จัดได้ก็แน่นอนนะเขาจัด World Cup มาแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเอเชียนคัพมาแล้วด้วย
นะครับ ระดับ เอเชียนคัพมาแล้ว
ใช่
ครั้งนี้ก็เป็น U23 เอเชียนคัพ
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ย หนึ่งมาตรฐานสนามนะครับนะเนี่ยไม่มีที่ติอยู่แล้วนะครับมาตรฐานการจัดการผมคิดว่าAFC
สบายอยู่แล้ว ครับ อืม
ก็เพิ่งผ่านการจัดเอเชียนคัพมานะครับเพราะนั้นเนี่ยการจัดการการอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งผมก็ในฐานะที่เป็นหนึ่งในก็เรียกว่าประจำแต่ละสนามเนี่ยก็จะมีประชุมมีการติดตามมีคณะทำงานซึ่งต้องยอมรับว่าการ
ครับ
จัดการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยอยากจะเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าณเวลาที่ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเนี่ย
อ่ะ
นะฮะให้เริ่มเล่นได้เนี่ย
อืม
แต่ก่อนจะมาถึงตรงนั้นเนี่ยฝ่ายเตรียมการฝ่ายจัดการ ต้องซ้อมเด็กที่ถือธงออกมาถือธงของ AFC ออกมา เพลงชาติต้อง เป็นเพลงชาตินั้นๆจริงๆออกมา
ครับ
เขาเรียกเปิดให้ฟังกันในที่ประชุมให้ยืนยันโดยตัวแทนของแต่ละประเทศเพราะนั้นเนี่ยกว่าจะถึงเวลาที่เป่านกหวีด
อืม อืม
ซึ่งเป็นเวลาที่ถ่ายทอดออกไปตามประเทศต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีความพร้อมเป๊ะเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับครับ
การจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายรวมทั้งฝ่ายแพทย์ด้วยนะครับ
อืม
ถามว่าฝ่ายแพทย์ ที่ผมไปเนี่ยก็เล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม
ทางฝ่ายแพทย์มีหน้าที่อยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ
อืม
คือเรื่องของ
นี่โทษทีพี่หมอ
ครับ
มีคุณโจเอล ติโอลอบเบนนะ
ครับ
ถามมาว่า พี่หมอเนี่ยรุ่นใหญ่สุดในทีมหมอ FC เลยไหมครับ งานมีอะไรบ้างนี่ให้พี่หมอเล่าละตอนนี้
ครับ
อืม
ก็ถ้าในการไปกาตาร์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุโสสุด
อ่า
เพราะว่า
อืม
Chief Medical Officer โดยหน้าที่อาวุโสสุด
ครับครับครับ ครับนี่
โดยอายุก็อาวุโสสุด
อืม นะ
เพราะอีก3หมอนั่นก็อายุ42คน
ไม่ต้องพูดถึงว่าเรารุ่นใหญ่แค่ไหนแล้วกัน
<laughs> ไม่ต้องพูดถึง
เอาว่ามากกว่าสองคนนั้นแหละอืมอืม
มากกว่าหลายสิบปีเลยนะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
ครับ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 
รับผิดชอบเรื่องการดูแลทางการแพทย์
ครับ
นะครับกับเรื่องของการตรวจโดป
อ๋อ
ต้องตรวจโดปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยก็หมายความว่า ในสนามแข่งขัน
อืม
นะครับก็ต้องมีความพร้อมในการช่วยเหลือ
ครับ
นักฟุตบอลถามว่า นักฟุตบอลในสนามจะเกิดอะไรขึ้น ก็มีการปะทะ ใช่ไหมอย่างที่เราเห็นในสนามปะทะทั้งรุนแรงปะทะทั้งไม่รุนแรง
อ่า อืม ครับ
อะไรก็แล้วแต่ความพร้อมข้างสนามก็จะมีอย่างที่ท่านผู้ชมผู้ฟังเห็นนะครับก็จะมีเปลสนาม
ครับ อืม
สองข้างนะครับรับผิดชอบคนละข้างนะครับ
ครับ
ทีนี้ เปลสนามเนี่ยพวกเราก็อาจจะเห็นว่าทำหน้าที่ยกเปล <laughs> ยกผู้
อืม
เจ็บ บาดเจ็บออกมาจากสนามเท่านั้นแต่จริงๆแล้วทั้งฟีฟ่าทั้ง AFC รวมทั้งทางฝ่ายแพทย์ของสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
อืม ครับ
เราก็จะต้องพัฒนานะครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่เรียกเปลสนาม นะครับ
ครับ
เดิมเนี่ยเขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า stretcher bearer คือหมายคนยกเปล
อ๋อ อืมอืม
นะครับ
พลเป
แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็น
อืม
medical team at sideline
อ่า
ก็หมายถึงว่าเป็นทีมทางการแพทย์ที่อยู่ข้างสนาม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยคนที่มาทำหน้าที่นะครับอย่างของ AFC U23 เนี่ยนะครับหรือเอเชียนคัพก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
นะครับ คนที่มาอยู่กับเปรเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะต้องเป็น บุคลากรที่เรียนมาทางด้านของการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานต่างๆไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ใช่ก็ได้นะฮะเขาเรียกว่า
คือไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่อืม
EMT นะครับ Emergency Medical Technician
ครับ นะฮะ
นะฮะก็หมายว่าผู้ที่ทำงานช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บฉุกเฉินต่างๆนะครับ
ครับ
รวมทั้งหนึ่งใน ทีมที่อยู่ข้างสนามเนี่ยจะต้องเป็นหมอ
อืมอืม
นะเป็นหมอทางด้าน
ต้องหมอนะเป็นด็อกเตอร์เนี่ย
เป็นหมอจบแพทย์นะครับเป็นหมอทางด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน
อืมครับครับ อืม
นะฮะด้านหนึ่งก็จะมี เจ้าหน้าที่เนี่ย3 คนรวมหมอ 1 คนเป็น4
ครับ
คน
คือจะแค่พยาบาลหรือว่านักกายภาพไม่ได้ไม่พอ
ก็
ไม่พอ
พยาบาลก็อาจจะได้แต่ว่าก็ต้องมามีความรู้ทางเรื่องของการช่วยเหลือขั้นพื้นฐานต่างๆนะครับแล้วก็จะมี
มี อ่าอ่าอืม
เขาเรียกว่า หมอของ สนามอีก1 คน
อ่า
หมอ AFC 1 คน
ครับ
นะครับ เพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะมี เรื่องของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ทั้งหมดเลยที่จะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนักฟุตบอลที่
อืม
อาจจะถูกชนนะฮะสมองได้รับการกระทบกระเทือนหรือบางครั้งอย่างเราเห็นใน
ครับ
บอลยูโรใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เอริกสันเนี่ยนะครับ
อืม
หัวใจหยุดเต้นในสนาม
อ่าอืม
ต้องมีการปั๊มต้องมีการช่วยเหลือจนกระทั่ง เป็นไงครับรอดชีวิต
อืม
แล้วก็กลับมาเล่นฟุตบอลได้ให้แมนยู
อ่า อืม
นะครับเพราะนั้นความพร้อมข้างสนามเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ย
อ่า
ผมก็มีหน้าที่ที่จะไปดูให้ ความพร้อมตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าตรวจโดปนะครับตรวจโดปนะครับเพราะนั้นก็
อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราก็จะต้องมีการเขาเรียกว่า สุ่มนะฮะทีมละ2
อืม
คนนะครับทีมละ2 คนแต่ละครั้งแต่ว่าไม่ใช่ทุกแมตช์ที่มีการตรวจโดป
ครับ
แต่ว่าทางทีมเนี่ยจะไม่รู้ว่า
อืม
แมตช์ไหนจะตรวจหรือไม่ตรวจ
ของเราโดนไหม
อ๋อโดนครับโด
ของเราโดนทุกทีมนะ
นครับ
ต้องมี
โดนฮะโดน
แต่ครั้งนี้ไม่มีคนโดบไม่มีข่าว
ก็จากผลที่ออกมาที่มีการรายงานกันเป็นระยะระยะเนี่ยก็ยังไม่พบนะครับยังไม่พบนะครับ
มีไหม อืม ไม่มี เรื่องดีนะเดี๋ยวคำถามจาก
เรามีคำถามนะ
แฟนทางบ้านนะเขาบอกว่า
ครับ
พี่หมอมองว่าการจัดการแข่งขันของกาตาร์ในทุกด้าน ในการจัดระดับเอเชียเนี่ย ต่างจากที่ไทยเยอะไหมครับ
ก็จริงๆแล้ว ทุกมุมมองในเรื่องของการจัดเนี่ย
อืม
ประเทศไทยเราก็มี คนที่มีความรู้
ครับ
และเข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัด
อันนี้คุณเจมส์ลาป้าป้าถามมานะ
มีการจัด
อ่า
ทุกครั้งนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามาตรฐานในการที่จะจัดการเนี่ยผมว่าก็เราประเทศไทยเราก็มีความรู้เท่าเทียมกันนะครับแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเช่นสมมุติว่า
ครับ อืม อืม ครับ อืม
สภาพสนาม
อ๋ออืม
นะสภาพสนามสภาพของห้อง แต่งตัวสภาพของอะไรที่
อืม
มันขึ้นอยู่กับสนาม การแข่งขันที่มีความเก่ามีความใหม่แค่ไหนยังไงเพราะนั้น
ใช่ใช่ใช่
ในการเตรียมที่จะทำให้มีความพร้อมในการที่จะ จัดการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกัน
ใช่ใช่
แต่ถามว่า know how
อืม
นะครับ know how ในการที่จะมีความรู้เพราะว่าเราก็ใช้กฎ
อืม
และโดยเฉพาะยิ่งเราก็เป็น เจ้าภาพจัดการแข่งขันมา
เยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
เอออืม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 
นะครับเราก็ต้องเขาเรียกว่าถูกประเมินจาก AFC เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น AFC ก็ต้องมาตรวจสนามหรืออย่างที่ผมต้องไปตรวจสนามที่เกาหลีเหนืออันนั้นก็หมายว่าก็จะมีส่วนกลางไปดูว่าเขามีความพร้อมสนามเป็นไงห้องแต่งไง
อืม อ่า
doping control เป็นยังไง
ครับ
แม้แต่โรงพยาบาลที่จะเป็นที่รองรับ
อืม
ผู้ที่บาดเจ็บหรือเจ็บป่วย นะครับก็จะต้องถูกประเมินด้วย
อ๋อ
นะรวมทั้ง เราไปเราก็ต้องไปพักโรงแรมใช่ไหมฮะ
ครับ
โรงแรมก็จะต้องมี facility ในเรื่องของทางการแพทย์อย่างไรอันนี้มันอยู่ในกฎระเบียบของ
อืม
AFC หมดเพราะนั้นถามว่าเราแตกต่างกันไหมผมว่าก็อาจจะแตกต่างในรายละเอียดบ้างนะครับแต่มาตรฐานเนี่ยเราถูกประเมินจาก
อืม ครับครับ
AFC เหมือนกัน
ดีเหมือนกันนะฮะ